ธรรมจากพุทธโอษฐ์ จาคานุสติ มหาราช อีกประการหนึ่ง พระองค์พึงทรงระลึกถึงจาคะของตนว่า เป็นลาภของเราหนอ เราได้ดีแล้วหนอ ที่เรามีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปัน ในหมู่สัตว์ ผู้ถูกมลทินคือความตระหนี่กลุ่มรุม มหาราช สมัยใดอริยสาวก ระลึกถึงจาคะ สมัยนั้น จิตของอริยสาวกนั้น ย่อมไม่ถูกราคะกลุ่มรุม ไม่ถูกโทสะกลุ่มรุม ไม่ถูกโมหะกลุ่มรุม สมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้นย่อมดำเนินไปตรง มหาราช อริยสาวกผู้มีจิตดำเนินไปตรงเพราะปราศจาคะ ย่อมได้ความรู้อรรถ ย่อมได้ความรู้ธรรม ย่อมได้ความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรม ปีติย่อมเกิดแก่อริยสาวกผู้มีความปราโมทย์ กายของอริยสาวกผู้มีใจประกอบด้วยปีติย่อมสงบ อริยสาวกผู้มีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุข จิตของอริยสาวกผู้มีสุขย่อมตั้งมั่น มหาราช อริยสาวกนี้เรากล่าวว่า เป็นผู้ถึงความสงบอยู่ในหมู่สัตว์ ผู้ถึงความไม่สงบ เป็นผู้ไม่มีความพยาบาทอยู่ในหมู่สัตว์ผู้มีความพยาบาท เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกระแสธรรมเจริญจาคานุสติ มหาราช พระองค์พึงเจริญจาคานุสตินี้ แม้เมื่อเดินอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อยืนอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อนั่งอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อนอนอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อกำลังทำงานอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อนอนเบียดบุตรอยู่บนที่นอน เหตุเกิดขึ้นแห่งทาน เหตุในการให้ทานในที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย การให้แปดประการเหล่านี้มีอยู่ แปดประการเป็นอย่างไรคือ หนึ่ง บางคนหวังได้จึงให้ทาน สอง บางคนให้ทานเพราะกลัว สาม บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาให้แก่เราแล้ว สี่ บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาจะให้เราให้ตอบแทน ห้า บางคนให้ทานเพราะนึกว่าทานเป็นการดี หก บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเราหุงหากิน ชนเหล่านี้หุงหากินไม่ได้ เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ ผู้ไม่หุงหากินไม่สมควร เจ็ด บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเมื่อเราให้ทานกิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป แปด บางคนให้ทานเพื่อประดับจิตปรุงแต่งจิต ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลการให้แปดประการ เหตุในการให้ทานในที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ทานวัตถุแปดประการเหล่านี้มีอยู่แปดประการเป็นอย่างไรคือ หนึ่ง บางคนให้ทานเพราะชอบพอกัน สอง บางคนให้ทานเพราะโกรธ สาม บางคนให้ทานเพราะหลง สี่ บางคนให้ทานเพราะกลัว ห้า บางคนให้ทานเพราะนึกว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยให้มาเคยทำมา เราไม่ควรทำให้เสียประณีต หก บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเราให้ทานนี้แล้วเมื่อตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เจ็ด บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเมื่อเราให้ทานนี้แล้วจิตย่อมเลื่อมใส ความเบิกบานใจย่อมดีใจ ย่อมเกิดตามลำดับ แปด บางคนให้ทานเพื่อประดับจิตปรุงแต่งจิต ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลทานวัตถุแปดประการ เหตุในการให้ทานในที่สาม ภิกษุทั้งหลาย กาลทานห้าประการเหล่านี้มีอยู่ห้าประการเป็นอย่างไรคือ หนึ่ง ให้ทานแก่ผู้มาถิ่นสู่ถิ่นของตน สอง ให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป สาม ให้ทานแก่ผู้ป่วยไข้ สี่ ให้ทานในสมัยข้าวยากหมากแพง ห้า ให้ข้าวใหม่และผลไม้ใหม่แก่ผู้มีศีลก่อน ภิกษุทั้งหลายนี่แลกาลทานห้าประการ คาถาผนวกท้ายพระสูตร ผู้มีปัญญารอบรู้และปราศจากมลทิน ความจะปราศจากปราศจากความตระหนี่ย่อมถวายทานตามกาลสมัยในพระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้ประพฤติตรงคงที่ เมื่อมีใจเลื่อมใสศรัทธาแล้ว ทักษิณาย่อมมีผลอันไพบูลย์ ชนทั้งหลายเหล่าใดร่วมอนุโมทนาหรือช่วยกระทำการขวนขวายในทานนี้ ทักษิณานั้นมิได้พร่องไปด้วยเหตุแห่งอนุโมทนานั้นเลย แม้ชนผู้ร่วมอนุโมทนาก็มีส่วนแห่งบุญด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อบุคคลไม่มีจิตท้อถอยในทาน ทานนั้นย่อมมีผลมาก บุญที่ทำแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในกาลข้างหน้าได้แลเหตุในการให้ทานในที่สี่ ภิกษุทั้งหลาย เหตุเกิดขึ้นแห่งทานแปดประการนี้มีอยู่แปดประการเป็นอย่างไรคือ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานคือข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาเห็นกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาล ผู้เอิบอิ่มพรั่งพร้อม ถูกบำเรอด้วยกามคุณห้า เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาล เขาตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางเดียว ไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาล แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีล ไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทาน คือข้าวน้ำ และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่า เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา มีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา เขาตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางเดียว ไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่า เป็นของผู้มีศีล ไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำ และประทีปข้าวน้ำเครื่องห่มเครื่องใดที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ หรือเขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์เทวดาชั้นยามา เทวดาชั้นดุสิต เทวดาชั้นนิมมานรดี เทวดาชั้นปรินิมมิตสวัตตี มีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นปรนิมมิตสวัตตี เขาตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น จิตเจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางเดียวไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นปรนิมมิตสวัตตี แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่าเทวดาชั้นพรหมกายิกามีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นพรหมกายิกา เขาตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางเดียวไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นพรหมกายิกา แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกษุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตปราศจากราคะ ภิกษุทั้งหลายนี่แลเหตุเกิดขึ้นแห่งทานแปดประการ